หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมนำเสนอให้ฟังไปนะครับว่าเหตุผลที่ แมคโดนัลด์ ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่งในสิ่งที่เขาทำได้ดี นั่นก็คือกลยุทธ์การตั้งราคา เป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์เป็นทั้งเรื่องของจิตวิทยาที่จะเอามาเล่นกับคนที่เดินเข้ามาในร้านของคุณ ไม่ใช่ตั้งไปงั้นๆไม่ใช่ตั้งแบบขอไปที แต่ถ้าคุณตั้งราคาได้ดีคุณอาจจะมียอดขายมากกว่านี้อีกหลายสิบเท่า เพราะลูกค้าก็ไม่รู้ตัวว่าเขาซื้อง่ายขึ้นหลายสิบเท่าเหมือนกัน วันนี้ทีมข่าวธุรกิจของ The Insider เลยอาสาไปรวบรวม Research และ Paper ในเรื่องของกลยุทธ์การตั้งราคาหลากหลายรูปแบบในโลกใบนี้เอามาเล่าเป็น Insight ให้คุณฟังครับว่าการตั้งราคามีกลยุทธ์อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn และนี่คือ The Insider สำนักข่าวธุรกิจที่ที่เราจะรวบรวม Insight ของธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็เจาะลึกในประเด็นนั้นมาให้ทุกคนฟัง แบบที่คุณอาจจะไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน ในวันนี้ครับ ทีมข่าวธุรกิจ The Insider ไปรวบรวมกลยุทธ์การตั้งราคาของหลากหลายแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก แล้วก็ไปอ้างอิงกับตำราการทำ branding ตำราการตลาดของหลาย ๆ ที่ เรื่องเหล่านี้มีทั้งการเล่นกับจิตวิทยาของลูกค้า ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขายอมจ่ายคุณแพงขึ้น เรามาเริ่มต้นที่กลยุทธ์แรกกันครับ เป็นกลยุทธ์การตั้งราคาที่ภาษาอังกฤษเนี่ยมีศัพท์การตลาดเฉพาะเลยนะครับ เรียกว่า decoy pricing แปลเป็นภาษาไทยไม่มีคำศัพท์แปลตรงตัวนะครับ แต่ว่าหลายๆ คนจะเรียกเป็นชื่อเล่นว่าเป็นการตั้งกลยุทธ์ราคาแบบตัวล่อหรือว่าตัวหลอก กลยุทธ์นี้ครับเป็นการเล่นกับจิตวิทยาของผู้ฟัง โดยที่คุณต้องเข้าใจกันก่อนครับว่า เวลาที่เราจะจ่ายเงินสักก้อนหนึ่งออกไปจากกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยคุณจะมีการคิดอยู่ในหัวแบบที่ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่า แต่สมองคุณคิดแน่ๆ นั่นก็คือมันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะจ่ายไปคำว่าคุ้มค่าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากสองฝั่งครับ ลองจินตนาการนะครับ ฝั่งแรกเนี่ยคือคุณค่าและอีกฝั่งหนึ่งคือราคา เมื่อไรก็ตามที่สมองของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณค่าที่คุณจะได้รับมันสูง และราคาเนี่ยมันต่ำแบบนี้สมองคุณก็จะอนุมานไปเลยว่าเนี่ยคุ้มโอ้ซื้อเลยคุ้มมากแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าคุณค่ามันต่ำแล้วราคาที่สมองคุณประเมินเนี่ยมันสูงกว่าคุณค่าที่คุณประเมินไว้ มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่บอกว่าแพงจังไม่เห็นจะคุ้มเลย และคำถามสำคัญครับที่คุณต้องเข้าใจ นั่นก็คือสมองคุณประเมินสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าว่าจะสูงหรือต่ำอย่างไรล่ะหลายคนก็จะบอกว่ามันต้องไปเรื่องของทฤษฎีการสร้างแบรนด์แล้วครับ เช่นเนื้อนี้เป็นเนื้อวากิว เอ ไฟว์ หมักมากี่เดือนกี่วัน เป็นการสร้าง storytelling เพื่อที่จะทำให้คนรู้สึกถึงคุณค่าที่มันสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะบอกว่าเป็นไปได้ครับ มันก็จะเป็นทฤษฎีในเรื่องของการสร้าง branding เป็นอีกอันหนึ่งไปเลย แต่ที่เรากำลังเจาะวันนี้คือเรื่องของจิตวิทยาผู้ฟัง ในวันที่เขาเห็นราคา แล้วผมก็จะบอกเลยว่าต่อให้ผมไม่ได้ฟัง story ของไอ้เจ้าเนื้อวากิว เอ ไฟว์ มาแบบเมื่อกี้ แต่แค่ผมเห็นป้ายราคาที่คุณตั้งอยู่หน้าร้าน วินาทีนั้นวินาทีเดียว ผมตัดสินใจได้เลยว่าโอ้ยทำไมมันคุ้มจัง นี่คือที่มาของกลยุทธ์ราคาที่เรียกว่าตัวล่อ ผมลองยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันครับ สมมุติว่าวันนี้ผมเนี่ยเปิดร้านน้ำผลไม้ปั่นสมูทตี้เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วผมก็อยากจะขายน้ำแก้วหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบเก้า บาท คุณเดินผ่านไปผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแพงจังนี่ผลไม้ปั่นมันต้องราคานี้เลยเหรอคุณไม่ผิดครับที่คิดอย่างนั้นแล้วถ้าสมมุติผมเขียนเป็นอย่างนี้แหละครับว่านี่คือน้ำปั่นที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ผมเรียกมันว่าไซส์ L และผมก็มีอีกแก้วหนึ่งครับที่เป็นไซส์ M ครับคือขนาดเล็กกว่าเยอะเลยนี่ครับไซส์ M แค่นี้แล้วผมขายมันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ตอนนี้คุณเห็นสองอันนี้แล้วคุณรู้สึกอะไรครับเฮ้ยทำไมแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามันถูกจังอะนี่คุ้มมากๆเลยนะเนี่ยที่เราจะซื้อแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเห็นไหมครับสมองคุณทำงานโดยที่ยังไม่ทันได้ฟัง storytelling ผมเลยครับว่าน้ำสมูทตี้ผลไม้ปั่นของผมเนี่ยมันปลูกมาจากสวนผักออร์แกนิกหรือมีการออกแบบโดยเชฟอะไรเนี่ยไม่เคยพูดเลยถูกไหมเพราะว่าสมองของมนุษย์เนี่ยทำงานแบบว่าประเมินจากสิ่งที่เขาจินตนาการเป็นภาพได้ทุกๆคำที่เข้ามาในหูของคุณเนี่ยครับทุกๆภาพที่เข้ามาในตาของคุณเนี่ยเวลาประมวลผลเนี่ยครับในสมองก็จะประมวลเป็นภาพคุณนึกไม่ออกหรอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันถูกหรือแพงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทคือราคาที่มันตั้งอยู่ตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของคุณค่าที่มันอยู่อีกฟากหนึ่งของสมองคุณนะครับมันเหวี่ยงขึ้นลงได้ตามอารมณ์ของคุณเลยนั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ก็เลยเป็นที่มาครับที่วันนี้คุณทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแทนที่คุณจะบอกว่าเนี่ยน้ำปั่นของฉันซื้อไหมคุณกำลังเปลี่ยนคำถามให้สมองเขาครับเป็นคำว่ามีตัวเลือก L กับมีตัวเลือก M จะเลือกอะไรสมองคุณก็จะตัดสินใจไปหาสิ่งที่ดีกว่านั่นก็คือ L ทันทีนี่คือตัวอย่างกลยุทธ์การตั้งราคาแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่า decoy pricing แบบที่สองที่จะเอามาเล่าให้ฟังครับเป็นการตั้งราคาแบบที่เรียกว่าอาศัยหลักจิตวิทยาหรือว่า physiological pricing ครับซึ่งเป็นการตั้งราคาเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าครับให้ตัดสินใจโดยอาศัยหลักจิตวิทยาของตัวเลขก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันครับแบบแรกเรียกว่า odd pricing ซึ่งก็คือเลขคี่ครับกับอีกแบบหนึ่งเรียกว่า even pricing ซึ่งก็คือเลขคู่เรามาเริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะครับก็คือ odd pricing หรือว่ากลยุทธ์การตั้งราคาแบบหลักจิตวิทยาของเลขคี่เนี่ยก็จะเป็นการตั้งสินค้าให้ลงท้ายด้วยเลขเก้าหรือเลขเก้าเก้าเพื่อให้สินค้านั้นดูมีราคาที่ถูกลงเพราะว่าภาพนี้คุณน่าจะเห็นภาพครับเช่นแทนที่จะขายของในราคาสองร้อยบาทคุณขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยคนจะรู้สึกถูกกว่าทันทีทั้งๆที่ราคามันต่างกันแค่บาทเดียวเหตุผลเป็นเพราะอะไรครับเพราะสมองของมนุษย์ครับมักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ทางซ้ายก่อนเสมออ่ะลองนึกดูนะสมมติวันนี้คุณมองไปที่โต๊ะทำงานของคุณแล้วคุณเห็นแอปเปิลสีเขียววางไว้อยู่ด้านซ้ายสีแดงวางไว้อยู่ด้านขวาถ้าผมบอกว่ามีแอปเปิลอะไรวางอยู่บนโต๊ะคุณบ้างคุณจะตอบผมมาทันทีว่าเขียวแดงไม่ใช่แดงเขียวเพราะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยในวันที่คุณเริ่มเรียนวิชาแรกๆเลยคือวิชาอ่านเขียนคุณก็จะต้องอ่านจากสิ่งที่อยู่จากซ้ายไปขวาถูกไหมดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติครับที่มนุษย์เนี่ยจะจัด priority หรือความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ทางซ้ายก่อนฉะนั้นเจ้าไอ้กลยุทธ์ odd pricing เนี่ยจริงๆแล้วเลขคี่ที่มันอยู่ตรงท้ายมันไม่ได้สำคัญหรอกครับเรื่องสำคัญก็คือการที่ทำให้เลขที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเช่นจาก ห้าพัน บาทเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันต่างกันบาทเดียวครับแต่ว่าเลขที่อยู่ข้างหน้ามันเปลี่ยนไปและสมองเราให้ความสำคัญกับเลขที่อยู่ตรงหน้าก่อนเสมอนี่คือเรื่องของกลยุทธ์ที่เรียกว่าจิตวิทยาในฝั่งของเลขคี่ มีเรื่องของเลขคู่ด้วยนะครับ จริงๆแล้วทฤษฎีหลักจิตวิทยาการตั้งราคาแบบเลขคู่เนี่ยมันไม่ได้มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ มันเพิ่งมีในช่วงหลังๆ ก็คือหลังจากที่ไอ้กลยุทธ์แบบแรกเนี่ยก็คือเลขคี่นะครับมันถูกใช้กันเยอะทำให้คนจำนวนมากเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ที่มาลงท้ายด้วย เก้าเก้า เนี่ยมันตั้งราคามา มันตั้งเพื่อที่จะมาลดราคา เป็นของลดราคาเป็นของถูก บางทีถ้าสินค้าหรือบริการที่คุณทำเนี่ยต้องการทำให้มันดูพรีเมียมหรือว่ามันดูแพง แต่ยังอยู่ใน range ราคานะครับอยู่ในช่วงราคาที่ลูกค้ายังรู้สึกจับต้องได้อยู่ คุณก็จะเพิ่มมาแค่บาทเดียว แต่ทำให้รู้สึกมันแพงขึ้นมาเลยพรีเมียมขึ้นมาเลย เพื่อให้ได้รู้สึกว่าสินค้านี้มันไม่ได้เข้าถึงง่ายๆ ก็คือตรงข้ามกับกลยุทธ์ของราคาเลขคี่นั่นแหละ เช่นจากที่มันจะเป็นของราคาไม่ถึงพัน ไม่รู้มีคุณภาพดีไหม มันเป็นของทั่วไปดาดๆเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าชิ้นนี้มันมูลค่าเป็นพันบาทเลยนะ จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งพัน บาท ต่างกันแค่บาทเดียว แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือของพรีเมียมนะของหลักพันเลยนะ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ และกลยุทธ์แบบที่เราจะมาพูดกันแบบสุดท้ายในวันนี้ เป็นอันที่ผมรู้สึกว่าเล่นกับจิตวิทยาผู้ฟังได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือการตั้งราคาแบบพรีเมียมครับ ชื่อตรงตัวครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Premium Pricing Premium Pricing เนี่ยเป็นกลยุทธ์การตั้งราคาของสินค้าที่ราคาสูงกว่าตลาด หลักๆ แล้วก็คือเพื่อให้แบรนด์หรือเพื่อให้สินค้าที่ขายเนี่ยมันได้รับความรู้สึกถึงความ luxury หรูหราพรีเมียมพิเศษแล้วก็เหนือกว่าคนอื่น เอาตรงๆนะครับ มันทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถสร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในเวลาอันสั้นด้วย แต่การที่คุณจะตั้งราคาแบบ premium pricing ได้เนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันไม่ได้เป็นแค่การตั้งราคาอย่างเดียว มันต้องประกอบกับกลยุทธ์การตลาดอย่างอื่น เช่นการทำ branding มาด้วย ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยก็คือสินค้าแบรนด์เนมต่างๆครับ ในวันที่กระเป๋าหนังในตลาดเนี่ยอาจจะขายกันอยู่หลักร้อยหรือว่าหลักพัน แต่ว่าแบรนด์อย่างเช่น Chanel Louis Vuitton หรือว่า Dior เนี่ยขายกันเป็นหลักแสน สิ่งสำคัญก็คือทำไมคนยอมจ่าย ย้อนกลับไปเรื่องแรกครับ จิตวิทยาของการคำนวณราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มี สอง แกนใช่ไหมแกนแรกคือราคาที่คุณเห็นอยู่บนป้ายราคา กับอีกแกนหนึ่งนั่นก็คือคุณค่าที่มันอยู่ในหัวคุณ และแน่นอนครับ สิ่งที่ Premium Pricing เหล่านี้ทำก็คือ เขาไม่ได้ทำให้หัวคุณเนี่ยคำนวณว่ากระเป๋าหนังนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ เพราะถ้าคุณคิดแค่นั้นมันจะกลายเป็นของโคตรแพงเลยครับ แต่ลูกค้าไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะแบรนด์เหล่านี้ไม่เคยโฆษณาเลยว่าหนังเราทำจากอะไร หนังเราเนี่ยนำเข้ามาในราคาเท่าไหร่ สิ่งที่เขาโฆษณาสิ่งที่เขาสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์เองก็คือ เมื่อมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างกายคุณ คุณจะกลายเป็นคนแบบไหน เช่นถ้าคุณสะพายกระเป๋านี้ คุณจะกลายเป็นคนในสังคมไฮโซ ถ้าคุณใช้แว่นกันแดดอันนี้มันจะได้รับการยอมรับ ถ้าคุณสวมเครื่องประดับตัวนี้ ทั้งงานจะมองมาที่คุณราวกับคุณเป็นราชินี และผมถามครับ คุณค่าเหล่านี้ที่มันอยู่ในหัวคุณเนี่ยคุณประเมินราคาได้เท่าไหร่หรอ ไม่รู้ รู้แต่ราคาที่อยู่บนป้ายราคานั้น มันถูกซะเหลือเกิน เมื่อเทียบกับคุณค่าที่ผมได้รับในหัวเมื่อกี้นี้ ฉะนั้นนี่แหละครับคือกลยุทธ์ในการตั้งราคาแบบ Premium Pricing ไม่ใช่ทุกคนที่จะตั้งได้ แต่ ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่เราจะสามารถตั้งราคาอย่างนั้นได้ คุณแค่ต้องวางแผนคิดและออกแบบเรื่องราวของแบรนด์ สิ่งที่จะสื่อสารให้ลูกค้าได้รับ ภาพที่ลูกค้าจะจำอย่าลืมนะครับ คนซื้อ iPhone ก็ไม่ได้นั่งคิดว่าไทเทเนียมราคาเท่าไหร่ ทองแดงที่เป็นชิปเซ็ตภายใน iPhone ราคาเท่าไหร่ แต่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับโดยรวมจากการใช้ iPhone เนี่ยมันมีมูลค่าตั้งเท่าไหร่ แล้วในราคาที่มันตั้งอยู่ในป้ายราคานี้ มันถูกกว่าคุณค่านั้นขนาดไหน มันแปลว่าเนี่ยคุ้มค่าที่จะซื้อ และนี่คือตัวอย่างการตั้งราคาโดยอาศัยจิตวิทยาผู้ฟัง จิตวิทยาของลูกค้า ที่บางทีลูกค้าอย่างเราเดินเข้าไป แล้วตัดสินใจซื้อโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมองของเราทำงานอะไรอยู่ และคุณรู้อะไรไหมครับ นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณได้เจอผมและเรื่องราวดีๆ ที่ทีม The Insider Research และกลั่นกรองเอามาย่อยสรุปให้ฟัง ถ้ายังอยากเจอกันอีกในอนาคต อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเรื่อง Insight ดีๆ ที่สำนักข่าวธุรกิจ The Insider จะย่อยมาให้ฟัง Insight แบบนี้ทุกวัน และถ้าชอบเรื่องนี้อยากจะสนับสนุนพวกเราก็ทำได้ง่ายๆครับ แค่กดไลค์และคอมเมนต์สิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ หรือคุณอยากจะฟังเรื่องอะไรในอนาคต คอมเมนต์กันไว้นะครับ พวกเราสัญญาว่าจะเอามาย่อยและเล่าให้ฟัง และอย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วย โดยเฉพาะเพื่อนๆของคุณที่กำลังจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกเขาแน่นอน อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผม NopPongsatorn จาก The Insider ลาไปก่อน สวัสดีครับ